คุยกันร่างพร
สวัสดีครับนะฮะยินดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกันล่างพรนะครับก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะแล้ววันนี้ก็มาเลทนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะฮะ ซึ่งวันนี้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะมันไม่มีอะไรอะแพทก็ไม่อัพนะฮะผมกาชาก็ไม่มีขาย แต่ว่าอะยังดีว่ามีโปรโมชั่นนิดหน่อยแต่เดี๋ยวก่อนจะไปพูดถึงโปรโมชั่นนะครับซึ่งหลายคนก็น่าจะแบบอยากถามสอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขนะฮะบั๊กในวันนี้เนาะนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยแก้บั๊กนะครับใหญ่ๆที่น่าจะกระทบหลายคนเลยแหละนะครับไปหนึ่งอย่าง แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ทีมงานแก้ไขมาเนี่ยน่าจะชื่นชอบหลายๆคนทีเดียวนะครับ ผมพูดสิ่งที่ทุกคนชอบก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมทางด้านของ slash min effect แล้วก็ slash quake เนี่ย จะ จดจำแล้วนะครับหลังจากออกเข้าเกมใหม่ก็จะไม่ต้องมาแบบพิมพ์ slash quake ใหม่อีกครั้งแล้วนะว้าอันนี้ดีมาก ทุกคนน่าจะชื่นชอบนะครับผม แต่อันที่ทุกไม่ใช่ทุกคนดิอันที่หลายๆคนแล้วกันนะครับ ที่ไม่น่าจะชื่นชอบนะ ที่ได้ถูกแก้ไขบั๊กไปในวันนี้ นั่นก็คือสกิล Shield Spell นะครับทำให้ไม่สามารถสลับโล่นะครับ ระหว่างที่กดไล่สกิลได้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะกระทบอะไรบ้างนะ ก็กระทบคนที่ใช้อยู่นะ ถือโล่ หนักๆไว้ในตัว แล้วก็เอาไว้สลับตอนที่กดทางด้านของตัว Royal Guard Shield ที่แลกมาจาก Quest 16.1 ก็เรียกได้ว่า บาดเจ็บกันไปหลายคนเหมือนกันนะครับ โอเค ก็อย่างที่บอกเนาะ slash quake จำสักทีนะฮะ ผมก็รออยู่เหมือนกัน ในที่สุดวันนี้ก็มานะ อ่ะ หลายคนน่าจะแบบว่าอยากพูดถึงเรื่อง roadmap ถูกไหมนะครับว่า นี่มันจะสุดไตรมาสแล้วนะครับ ยังไม่อัพสักทีเหรอนะครับ อะไรนะ Rocklit แล้วก็ทางด้านของตัว Improve SC แล้วก็ Gene นะครับ เอางี้นะครับ พูดกันแบบว่าตรงๆ นี่คือข้อเท็จจริงนะฮะ ทางด้านของ Improve Gene แล้วก็ตัว Rocklit และ Shadow Chaser เนี่ย ในกำหนดการเดิมนะครับ มันจะอัปเดตวันนี้นะครับผม แต่ว่าอย่างที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ในหลายๆ live stream แล้วเนี่ย ก็คือเนื่องจากว่ามีทางด้านของบั๊ก Dragon Knight เข้ามานะฮะ ซึ่งเป็นบั๊กที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ต้องมีการอัปเดตตัวเกมนะฮะ ทำให้ถ้าเกิดว่า แยกการอัปเดตเนี่ยออกเป็น 2 ครั้งก็คืออัปเดต Dragon Knight ครั้งหนึ่ง แล้วก็อัปเดต ตัว patch ครั้งหนึ่งเนี่ย จะทำให้ทางด้านของตัว รายการการอัปเดตต่างๆ ภายในปีนี้ทั้งหมดเนี่ยที่วางไว้เนี่ยมันจะถูกเลื่อนไป สมมุติว่า เราเลือกที่จะแก้ Dragon Knight ก่อนนะครับ ทางด้านของตัว Improve Gene และก็หลังจากนี้ patch อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น patch ต่างๆที่วางไว้นะฮะ Illusion Frozen เงี้ย ก็จะถูกเลื่อนไป 2 สัปดาห์ทั้งหมดเลยก็คือเลื่อนไปทั้งแถบ นะครับ หรือนะครับเลือกที่จะอัพ patch ก่อน และยังไม่แก้ Dragon Knight แต่ถ้าจะไปแก้ Dragon Knight ตอนไหนเนี่ยไอตอนที่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องเลื่อนทั้งหมดเหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับมีอีกวิธีหนึ่งก็คืออัพมันพร้อมกัน แต่พอจะอัพพร้อมกันเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องที่จะต้อง test กันเพิ่มเติมนะครับ ที่เป็นการเอาตัว patch เข้ามาแก้ไขเข้ามาพร้อมกันนะฮะ ทำให้นะฮะทางด้านของตัว Rocklit นะครับ Genetic Improve แล้วก็ตัว SC แล้วก็ตัวแก้บั๊ก Rune Knight เนี่ย ถูกย้ายแล้วก็รวบนะครับไปอัปเดตพร้อมกันกับ Illusion Frozen ที่จะอัปเดตในวันที่ 12 เมษายนนี้นะฮะซึ่งเป็นกำหนดการเดิมของ Illusion Frozen อันนี้เฉลยเลยนะครับ เพื่อแบบว่าจะได้แบบไม่ต้องไปรอลุ้นกันแบบว่าจะมาไม่มานะฮะ อันนี้คือปักวันเลย ว่าจะอัปเดตวันนั้นนะครับ ใครที่แบบจะทำของอะไรก็ทำรอเลยนะฮะ ทางด้านของ Locklead Improve Gene แล้วก็ตัว Shadow Chaser Illusion Frozen แก้บั๊ก Rune Knight จะเข้าวันที่ 12 เมษายนทั้งหมดนะครับ ก็คือจะขยับไปอีก 3 สัปดาห์นั่นเอง <laughs> มีคนบอกว่าไม่มีสิทธิ์มาเรียกว่า Improve Genetic ก็ถูกนะ เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยมัน Improve Homunculus มากกว่านะครับ เพราะไม่ได้ปรับอะไรเกี่ยวกับ Genetic โดยตรงเลยนะฮะ โอเค 12 จริงนะครับผม 12 จริงๆนะครับ เพราะมันเป็นกำหนดการเดิมที่จะอัพ Frozen อยู่แล้วนะฮะ โอเค ประมาณนั้น ประมาณนี้ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรหรือยังสงสัยนะ ก็ถามเข้ามานะ ผมจะพยายามตอบเพราะ live stream นี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะอ่ะมาเข้าสู่เนื้อหาที่ทีมงานนะครับ ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยต้องจัดรายการนะ เพราะมันมีสิ่งนี้นะฮะ <laughs> ล้อเล่น อ่ะโอเค ก็คือทางด้านของ Top Up Promotion นะครับ Top Up Promotion วันนี้นะฮะเป็นแบบเล็กๆนะครับผมก็คือเติมเงินครบทุกๆ 500 บาท ไม่ได้จำกัดบัตรนะครับผมและก็ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งนะฮะในช่วงระยะเวลา 7 วันนะก็คือ 24 มีนาคมนี้นะครับ ไปจนถึงวันที่ 30 มีนาคมเวลาก่อนเที่ยงคืนนะครับ ก็จะได้รับทางด้านของชุดเซตนะครับ ตัว 2022 เดือนมีนาคม Top Up Promotion Box นะฮะซึ่งภายในนั้นนะครับ 1 กล่องเนี่ย ก็จะมีกูดยักษ์ candy นะครับ 100 อันต้องบอกนะครับว่ากูดยักษ์ candy ไม่ใช่พุดดิ้งนะฮะ เป็นไอเทมปั๊มนะครับอันนี้ และก็ทางด้าน Not for Sale Ultimate Cook นะครับ ก็คุณสมบัติเดียวกับทางด้าน Almighty แต่ว่าตายแล้วหาย และอีกอันนึงก็เป็น HE Bubble Gum นะครับ 5 อัน ก็จะได้ชุดนี้ 1 กล่อง ทุกๆ 500 บาทนะครับ ก็มันไม่ได้มาพร้อมโปรหมื่นเนาะแต่ว่าถ้าคิดกันง่ายๆ ถ้าเติม10,000ก็ได้ 20 กล่องแบบนั้นนะครับ ก็ยังไงแบบว่าใครแบบแบบอยากจะเติมหรือเหลือเติมเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวทางด้านวันที่ 31 นะครับ หลังจากจบโปรโมชั่นนี้เนี่ยก็จะมีกาชาใหม่มาอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งกาชานั้นเนี่ยมันอาจจะถูกใจคุณสุดๆไปเลยนะ <laughs> คุณก็อาจจะแบบว่าได้ใช้วันนั้นนะครับผมโอเค มีคนถามเรื่องประกวด costume พอดีเลยผมก็กำลังจะพูดเลยนะ สำหรับทางด้านของการประกวด costume นะครับวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยเข้ามาร่วมโหวตกันแล้วใครที่ยังไม่ได้ไปโหวตนะครับให้ costume ที่ตัวเองชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมไปโหวตกันเพราะว่าได้ item ที่ทีมงานแจกด้วยก็คือตัว premium box นะครับผม7วันถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค อ๋อแต่ว่ามีคนถามว่าประกวด costume เนี่ยเอาผลงานมาแปะตามกลุ่มนี้ยังไงน่าจะต้องถามไปทาง ticket นะครับอันนี้ผมคงตัดสินให้ตรงนี้ไม่ได้เนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้มี bug เต้นถุง EXP ด้วยเหรอฮะยังไงแจ้ง ticket ไปนะครับว่า bug ยังไงนะฮะอธิบายให้ทีมงาน เข้าใจนะเขาก็จะได้ส่งเรื่องไปทางเกาหลีเนาะ โปรโมชั่นหมดวันที่31ไม่ได้เหรอไม่ได้สิเพราะว่าวันที่31เนี่ยเราปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมแล้วมันก็จะต้องมีการส่ง item ให้วันนั้นไงนะครับถ้าโปรโมชั่นหมดวันที่31เนี่ยมันก็จะต้องไปส่ง item เดือนเมษายนเลยนะ กล่อง17เมื่อไหร่จะมาสำหรับ Enchant Stone Box ถูกไหม อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ถือว่าเว้นช่วงนานเหมือนกันนะครับ ไม่มีแผนที่จะเพิ่มช่องตัวละครเหรอฮะอันนี้ก็ไม่ทราบอาจจะมีในกิจกรรมใหญ่ๆนะยังไงก็ต้องรอลุ้นนะครับในทางด้านของช่วง2ปีนะครับ มีคนบอกว่าอย่าเอางานแก้บั๊กไปโยนให้ทีมเนื้อหาเกมคือที่จริงแล้วอ่ะยังไงมันก็ต้องเกี่ยวเนื่องกันนะเพราะว่าพอแก้บั๊กเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องถูกอัปเดตเข้าไปในตัวไฟล์เกมนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันจะต้องมีความเกี่ยวเนื่องกันอยู่แล้วนะฮะ ก็อีกครั้งนะครับใครที่เข้ามาไม่ทันนะช่วงต้นรายการผมพูดไปว่าวันนี้เนี่ยมีแก้ไขบั๊กใหญ่ๆ2อันนะครับที่มีทั้งชอบและก็ไม่ชอบนะฮะก็คือพูดเรื่องดีๆก่อนละกัน <laughs> เรื่องดีๆนะนั่นก็คือทางด้านของตัว Slash Quake เนี่ยถูกแก้ให้จดจำหลังจากออกจากตัวเกมแล้วนะอันนี้ดีมากนะครับ ส่วนเรื่องที่อันนี้จะเรียกว่าเรื่องไม่ดีก็ไม่เชิงนะยังไงแก้บั๊กก็ต้องเป็นเรื่องดีอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกใจสำหรับบางคนนะครับนั่นก็คือทางด้านของ ตัว skill Shield Spell เนี่ยไม่สามารถสลับ item นะครับระหว่างที่ ไล่ skill ได้แล้วนะครับ นะครับวันนี้ทีมงานไม่ได้ขึ้น patch อัปเดตตอนเซิร์ฟเปิดเนาะนะครับผม สำหรับตัวแสงและเสียงตอนไอเทม rare ตกไม่ใช่เฉพาะการนะครับมันจะเป็นระดับไอเทม rare ต่างๆเลยเนี่ย มีแผนที่จะอัปเดตอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังหาจังหวะที่จะใส่โดยไม่กระทบกับการอัปเดตเนื้อหาต่างๆในตัวเกมอยู่นะฮะ สำหรับผู้กันก็ยังคงอยู่ในระหว่างการแก้ไขนะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ มีคนขอให้ขายคูณ200อีกแล้วนะฮะโหเรียกได้ว่ามีกระแสตรงนี้กันมาอย่างต่อเนื่อง อ๋ออุ้ยผมเกือบลืมนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนเที่ยงเนี่ยจะมี flash sale ด้วยแต่ว่าไม่มีรายละเอียดตอนนี้นะเพราะทีมงานเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมี flash sale เฮ้ยโอ้โหอันนี้มันจะเป็น flash sale อะไรนะขนาดที่ไม่ได้เอามาบอกในรายการนะก็รอดูเดี๋ยวตอนเที่ยงนะครับในตัวของ flash sale ว่าเขาจะขายอะไรเรานะ แต่ยังไง flash sale ส่วนใหญ่ของตัว GGT เนี่ยมันก็จะเป็น resale อยู่แล้วไม่ค่อยมีอะไรใหม่หรอกนะอย่าคาดหวังกันมากเลย นะครับ อ่ะโอเควันนี้ก็น่าจะหมดแต่เพียงเท่านี้จะมีการอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะอย่างทางด้านของ Lapin Box ต่างๆนะครับที่อัปเดตให้ตัว Shadow เนี่ยถูกใช้งานได้มากขึ้นนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับการอัปเดตพวก Shadow Lapin นะครับหรือว่าทางด้านค้อนนะฮะอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมนะ Battle Arena นะครับหรือว่ากิจกรรม PVP 11 vs 11 เนี่ยนะฮะก็จะมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันรอบสุดท้ายนะครับวันที่ 27 มีนาคมนะฮะหรือวันอาทิตย์นี้นั่นเองนะฮะตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมงตรงเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยน่าจะมีกิจกรรมด้วยนะฮะยังไงก็อย่าลืมนะฮะติดตามรับชมนะครับอาจจะแบบว่า มีของแจก item code อะไรอย่างนี้หรือว่าเปิดคูณทั้งเซิร์ฟเวอร์นะรอรับชมกันนะครับผม อยากให้ dungeon รีตี 4นะครับอันนี้นี่ผมคิดว่าทีมงานน่าจะได้ feedback ไปบ่อยแล้วนะก็ไม่รู้ว่าอาจจะติดปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะที่ยังไม่สามารถแก้ให้ทุกอย่างมารีตี 4ได้ในตอนนี้นะครับผม <laughs> ถ้าไม่มีอะไรอัพไข่มาก็ได้ใจเย็นๆนะครับโอ้โหไข่เก่าเพิ่งจะขายไปไม่ถึงอาทิตย์เลยนะ อ่ะนะฮะแต่ยังไงเนี่ยสัปดาห์หน้าไข่ใหม่มันมาอยู่แล้วนะครับรอรับชมกันนะครับผม โอเค นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรแล้ววันนี้มันน้อยมากจริงๆนะครับผมแล้วก็สัปดาห์หน้าก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตไม่ต้องลุ้นนะครับแต่ว่าไข่เนี่ยมาแน่นอนลุ้นไข่กันดีกว่า นะครับ แล้วก็ในเดือนหน้านะฮะก็จะอย่างที่ผมบอกไปวันที่ 12 นะครับเมษายนเนี่ยก็จะอัปเดตเรียกได้ว่าเยอะทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น Rocklit ทางด้านของตัว Illusion Frozen นะครับ2อันนี้เป็นแผ่นใหญ่นะฮะแล้วก็ตัว Improve นะฮะ Genetic กับทางด้านของตัว Shadow Chaser นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีก 2 อาชีพที่จะได้ Improve นะครับผมก็ 12 เมษายนนะฮะรอกันต่อไปนะครับผมน่าจะไม่เลื่อนแล้วผมว่าไม่เลื่อนแล้วแหละนะครับผมอันนี้ โอเคสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับ EP หน้าสวัสดีครับ
ขอได้ไม่คอยดวงจันทรา ลอยสูงขึ้นไปเพื่อจะได้ทอดแสงนภา กลบความมืดมิดที่มีเปลี่ยนโลกนี้สักทีณเวลานี้ฉันต้องยืนบนเส้นทางที่ต้องมีสายตาคนอื่นมาสั่งให้ฉันต้องยอม ให้ฉันพร้อมรับความขมขื่น เหงาสักเท่าไรเสียงข้างในยังตะโกนดังพายุที่โหมพัดอยู่สั่งให้ลุกให้สู้ขึ้นมา เพราะมีเธอเป็นจังหวะรักที่ร้อนแรงเรื่องเราเท่าเทียมคลื่นน้ำทำชีวิตฉันให้เบิกบานดังแสงรุ้งทอประกาย แค่เพียงส่งหัวใจเธอมา ก็ทำให้ฉันบินไปสู่ฟ้าไกล มีเธอและฉันความฝันก็ไม่สลายไป บางอย่างก็ไม่อาจเห็นได้ด้วยกันแต่เธอรู้สึกใช่ไหม รักที่ยิ่งใหญ่สร้างโลกให้มันเปลี่ยนไป You gotta change the world แค่ส่งใจเธอมา ฉันมีเธอ เป็นจังหวะรักที่ร้อนแรงเรื่องเราเท่าเทียมคลื่นน้ำทำให้ท้องฟ้างามตระการทำให้ฝันฉันเป็นจริง แค่เพียงส่งหัวใจเธอมา ก็ทำให้ฉันบินไปสู่ฟ้าไก กล มีเธอและฉันความฝันก็ไม่สลายไป บางอย่างก็ไม่อาจเห็นได้ด้วยตา แต่เธอรู้สึกใช่ไหม รักที่ยิ่งใหญ่สร้างโลกให้มันเปลี่ยนไป You gotta change the world เป็นเพราะเธอ เปลี่ยนโลกนี้ทั้งใบ รักยิ่งใหญ่ ของเธอ You gotta change the world. ขอได้ไม่คอยดวงจันทรา ลอยสูงขึ้นไปเพื่อจะได้ทอดแสงนภา กลบความมืดมิดที่มีเปลี่ยนโลกนี้สักทีณเวลานี้ฉันต้องยืนบนเส้นทางที่ต้องมีสายตาคนอื่นมาสั่งให้ฉันต้องยอม ให้ฉันพร้อมรับความขมขื่น เหงาสักเท่าไร เสียงข้างในยังตะโกนดังพายุที่โหมพัดอยู่สั่งให้ลุกให้สู้ขึ้นมา เพราะมีเธอเป็นช่วงวาระที่ร้อนแรงเรื่องเราเท่าเทียมคลื่นน้ำทำชีวิตฉันให้เบิกบานดังแสงรุ้งทอประกาย แค่เพียงส่งหัวใจเธอมา ก็ทำให้ฉันบินไปสู่ฟ้าไกล มีเธอและฉันความฝันก็ไม่สลายไป บางอย่างก็ไม่อาจเห็นได้ด้วยตา แต่เธอรู้สึกใช่ไหม รักที่ยิ่งใหญ่สร้างโลกให้มันเปลี่ยนไป You gotta change the world.